สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับบรรยากาศยามสวยเติบของวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ นะครับ คุยและข่าวทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไข้ นำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจ หลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา กะเอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันพี่น้องผม นะครับพอกันรอบนี้เป็นบรรยากาศของการไลฟ์สด สดๆเด้อนะครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งเวลาอื่นเนาะแสดงว่าพี่น้องเบิ่งแห่ง พี่น้องเบิ่งแห่งพี่น้องสามารถเร่งความเร็ววิดีโอได้นะครับ อยู่มองข้างล่างมันสิมีมองให้สูตรพี่น้องนะครับพี่น้องก็สูตรยับไปยับไป จนกระทั่งว่าสิไปฮอดมองที่เจ้าของขึ้นจากเบิ่งพุ่นละเนาะนะครับ และก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับพี่น้องผู้อยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับโดยทั่วไปเราที่แดงก็บ่ไลฟ์สดดนดอกนะครับห้านาทีแปดนาทีสิบนาทีสิบกว่านาทีนี่แหละอย่างไรก็ได้ สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางของพ่อแคนดงพี่น้องครับ พ่อแคนดงเพิ่นแบ่งปัน หลักมานะครับงวดที่ผ่านมานี่โอ้นะครับหลักหน่วยเพิ่นเนาะนะครับบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเออหลักสิบเพิ่นนี่ก็ป๊าดที่โตจับใส่กันละแม่นเบิดเอาโลดพี่น้องผม ทั้งห้าศูนย์แล้วก็ทั้งห้าสองนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวที่แดงเสพี่น้องเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาพอเพิ่นแบ่งปันมา เพิ่นว่าหลักหน่วยเท่านั้นเด้อทิดแดงว่าซั่น เพิ่นแบ่งปันทิดแดงมาจังสี่เนาะนะครับ พอแค่นดงหลักหน่วยเท่านั้นปรากฏว่า แม่นความพอเพิ่นแบ่งปันมาแม่นความพอเพิ่นว่าอีหลี นะครับห้าศูนย์พี่น้องครับและก็ห้าสองเนาะนะครับหลักหน่วย พอเพิ่นว่าพุนลาหลักสิบใกล้ๆจังเอาว่าซั่น นะครับไปไปมากๆก็ลืมพี่น้องครับพอเพิ่นก็ลืมคือกันเนาะ เลขออกแล้วพอเพิ่นว่าหมานบ่ล่ะว่าซั่นโอ้ยลืมส่งให้หลักสิบเพิ่นหาพี่น้องครับเป็นแต่เสียดายอยู่เด้ วันนี้พอเพิ่นแบ่งปันมาครบเด้อนะครับทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบ พี่น้องบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนะครับพอเพิ่นแบ่งปันสามตัวมาพร้อมเม็ดเดียวพี่น้องครับ กราบขอบคุณหลายๆเด้อนะครับคุณพ่อนะครับคุณพ่อแคนดง เอา ขอบพระคุณพี่น้องนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอยู่ร่วมกันตอนนี้ ห้าสิบแปดท่านเนาะนะครับย่ำจังสิก็เป็นย่ำย่ำอ่าหน้าเวียกหน้างานอยู่นั่นล่ะนะครับหลายผู้หลายคนก็ติดการติดงานอยู่ เนาะนะครับก็สิเป็นย่ำเที่ยงจังสิพี่น้องรับประทานอาหาร นะครับเพิ่นก็จังสิว่างส่วนมากหรือบ่ก็สิเป็นย่ำ แลงๆไปเลยจังสินะนะครับ สวัสดีคุณนิพานะครับเพิ่นว่าสวัสดีจ้าทิดแดงฝนตกบ่ว่าซั่น ตกอยู่ครับตกตั้งแต่มื้อวานในช่วงบ่ายพุ่นละเนาะนะครับตกบ่แห้งดอกตกลิ้นแต่ว่าก็เม็ดหนาเติบซุ่มลงเติบอยู่โอ้ย สมใจปรารถนาอยู่ดอกฝนตกก็ได้หลังจากที่เพิ่นเว้นมาดนอยู่เด้ เว้นมาสิเป็นเดือนกว่าพุ่นบ่นะครับเขาก็กำลังใบกรอบเขากำลังปลายใบสิเป็นแหมๆเหลืองๆ เออแม่นบ่หงกะซุ่มก็ยังดี นะครับ ให้กำลังใจพี่น้องผู้เป็นชาวนาคือทิดแดงเด้อนะครับพี่น้องผู้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็หังไข่อยู่เด้ เนาะนะครับบ่ได้นั่นปานใดนั่นนะสำบายว่าซั่นต่อไป ยากก็ยากลื่นบ้านเขาจะได้ชาวนานี่ก็ได้เนาะนะครับ พี่น้องเกษตรกร ทุกๆนั่นล่ะว่านะครับบ่ว่าสิเป็นมันสำปะหลังอ้อยจังซี่เนาะนะครับปลูกพืชผัก สวนต่างๆนี่ล่ะนะครับ ล่าสุดนี่เห็นว่าลำไยว่าซั่นบ่ขายบ่ออก ราคาก็ถูกบางหม่องขายบ่ได้บ่มีคน เข้าไปซื้อว่าซั่นโอ้จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้หั้นจักเป็นแนวใดดอกนะครับเป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวที่แดงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเด้อนะครับพอดีว่าเห็นเพจนี้มา เพิ่นเพิ่นเพิ่นแบ่งปันภาพนี้มานะครับอยู่ใน เพจข่าวของอหย่างเนาะจำชื่อเพจเพิ่นบ่ได้นะครับ นี่แม่พี่น้องครับสถานีตำรวจภูธร เมืองมหาสารคามเพิ่นว่าคันผู้ใดเห็นเด้อนะครับบุคคลตามภาพ บุคคลตามภาพแล้วก็รถคันนี้ล่ะนะครับทะเบียนรถนี้ กไก่ทอทงสี่สี่ เจ็ดเก้านะครับ สี่สี่เจ็ดเก้าจังหวัดเลยเนาะนะครับ จากสืบสวนสภ.เมืองมหาสารคามพี่น้องครับเพิ่นว่ามีรางวัลนำจับให้พร้อมเด้ สามพัน บาทพุ่นเด้พี่น้องครับคันผู้ใดเห็นเนาะ ที่แดงเบิ่งแล้วเบิ่งทะเบียนรถแล้วนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่อยู่ อยู่เชียงคานบ่คันมันที่แดงเข้าใจบ่ผิดเด้นะครับหมู่บ้านหมู่บ้านที่เมื่อก่อนนี่ล่ะ นะครับที่ว่า หลวงพ่อเพิ่น เพิ่นผิดกันเพิ่นมีปัญหากันนี่แม่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ จกอาวุธเดใส่กันได้ไหมพี่น้องนะครับ แล้วเพิ่นก็ขับรถหนีเนาะตามข่าวนะครับคลิปวิดีโอหลายผู้หลายคนก็สิเห็น สำหรับข่าวเนี่ยเนาะคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นเนาะนี่ก็ได้ ครับขออนุญาต เอามาประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้จาก อ่า ภูธรเมืองมหาสารคามนะครับ เอาขอบพระคุณเด้อพี่น้องอยู่ร่วมกันตอนนี้ แปดสิบเอ็ดท่านนะครับ วันนี้พอเพิ่นแบ่งปันมาจังสี่ ข้อมูลแนวทางของ คุณพ่อแค้นดงนะครับ เพิ่นให้เป็นเลขดับนะครับที่แดงเสาเลขดับเพิ่นมาสู่เบิงก่อนเด้อนะครับ ดับเนี่ยก็อยู่ดีคักเพิ่นว่า บนล่างเพิ่นงวดนี้ดับเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับเจ็ดเด้อนะครับตามสูตรของพ่อเพิ่นเนาะ ครับดับบนล่างนี่เจ็ดพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่อยู่ แล้วก็หลักหน่วยเพิ่นบัดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานั่นศูนย์ สอง สี่เนาะหลักหน่วยเพิ่น งวดนี้หลักหน่วยเพิ่นนะครับพี่น้องครับหน่วยบนล่างเด้อ หก สี่และก็แปดนะครับพี่น้องครับหก สี่ แปดเด้อหน่วยงวดนี้นะครับของพ่อแค้นดงนะครับ มีหก มีสี่แล้วก็มีแปดนะครับพอเพิ่นแบ่งปันหลักสิบมาพร้อมพี่น้องครับ เราก็จับใส่กันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็พอเพิ่นว่าเดี๋ยวใกล้ๆเลขออกจังสิแบ่งปันจังสิเอาเว้าสู่ฟังดอกหลักสิบว่าซั่นผมไปมาก็ลืมเนาะนะครับก็หังเป็นแต่เสียดายอยู่ เอาขอบพระคุณเด้อนะครับพี่น้องหกสิบกว่าท่านอยู่นำกันตอนนี้ก็ได้เนาะนะครับ ส่งข่าวหาเด้อท่านใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวดังเนาะบ่ว่าสิมาจากสูตรนะครับการคำนวณต่างๆหรือว่ามาจากความฝันจังซี่ล่ะเนาะนะครับหรือว่าสาลือมาแต่ไสก็แล้วแต่มีความปรารถนาดีประสงค์อยากให้ พี่น้องท่านอื่นมีโชคมีหมาน ก็ขอเชิญแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานได้พี่น้องครับ พี่แดงคนไข้ยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลเหล่านั้นให้พี่น้องท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไปนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องผม หลักสิบงวดนี้พอเพิ่นแบ่งปันมาเลยเด้อนะครับกันสิถาเอาอีกมันสิลืมนะครับพอเพิ่นว่าเพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับ หลักสิบนั่นก็คือ แปดนะครับพี่น้องครับแปดเด้อนะครับ หลักสิบนี่แปดพี่น้องผม เอากะพอดีเนาะนะครับพอดีจับใส่กัน จับใส่กันก็สิได้แปดสี่ แปดหกแปดแปดนี่แล้วเนาะครับพี่น้อง หลักสิบแปดหลักหน่วยสี่หกแปดนี่แม่นะครับ แปดสี่แปดหกแปดแปดพี่น้องครับใครมันจับใส่กันก็ได้เด้อ ที่แดงก็เลยขึ้นพ่อสันเด้นะครับ ตรงกันชนกันกับ เลขฝันเนาะเลขฝันของลุงติ่งเชียงคานนะครับ พอแคนดงเพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ช่วงประมาณเช้าๆนะครับนี่ แปดแปดนี่ก็ คันพี่น้องคิดจากกันนี่ก็กันโลดเดอร์กันแปดสองนำแนวเพราะว่าเลขเลขแปดสองตัวจังซี่นะ นะครับ นี่ล่ะข้อมูลแนวทางของ พ่อแคนดงนะครับพ่อเพิ่นแบ่งปันสามตัวมาให้นำเด้อพี่น้องสามตัวเม็ดเดียว เพิ่นว่าอัศวาบ่พิจารณาเด้อที่แดง อวยไปอวยมาจัก หกเทื่อซ้ำนี่มันก็ บ่เท่าใดบ่กี่บาทตัวเพิ่นว่าจังซี่นะครับพอเพิ่นอยากให้ที่แดงพิจารณานำนะครับ สำหรับสามตัวที่พ่อเพิ่นแบ่งปันมาเม็ดเดียวนะครับพี่น้องครับ ห้าแปดสี่พี่น้องผมห้าแปดสี่เด้อ นะครับ ห้าแปดสี่พี่น้องครับสามตัวเม็ดเดียวพอเพิ่นแบ่งปันมาเนาะ คุณพ่อ แคนดงนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อนะครับ บรรยากาศย่าม เศร้าๆคือว่านั่นแหละนะครับมือทำงานเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนก็ นะครับติดการติดงานนี่ก็เข้าใจอยู่เนาะ ขอบพระคุณเด้อนะครับพี่น้องเห็นน้ำกันเห็นพร้อมกันแปดสิบท่าน นะครับสวัสดีคุณท่องดีคำบุญมีนะครับ คนข้อหวยคงสุดท้ายมายังอาทิตย์อ๋อยังครับรอเด้อนะครับพี่น้องครับ คันแม่นเพิ่นมาที่แดงสิฟ้าวเอามาสู่เบิ่งทันทีนะครับความบุญแนวทางของคนข้อหวยงวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้นให้คงสุดท้าย หาศูนย์สนอกนะครับเน้นให้เม็ดเดียวข้างบนหาศูนย์เพิ่นมันมาออกเป็นข้างล่างเนาะ นะครับสำหรับคนข้อหวยก็ได้ เอากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในไลฟ์สดเทื่อนี้นะครับ ขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณคุณพ่อ แคนดงหลายๆเด้อนะครับคุณพ่อ เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ เอาที่แดงขออนุญาตลงห่านลงเวทีเด้อบาดนี้ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะพี่น้องผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ ขอบพระคุณเด้อนะครับคุณ รุจิยากรนะครับเพิ่นว่าเชียร์ห้าแปดแปดว่าซั่น ขอบคุณครับ